เนาะ ชาวต่างชาติ นี่เนาะพี่น้องเต็มวัดอรุณเลย เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เป็นเวลาช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกา ยังคึกคืนอยู่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบอมจุนสิพาไปชมตรงโซน อ่าท่าเรือก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ขออนุญาตผ่านทางนี้ นี่เนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะสบายดีพี่น้องสู่กูสุกคนได้พี่น้องเด้อตอนนี้บ่าวคำจุนก็อยู่ที่ วัดอรุณเนาะพี่น้องเนาะซึ่งบ่าวคำจุนมาก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าสี่โมงเย็นเนาะพี่น้องเนาะพามาอัปเดตพามาชมอ่าวันที่ห้าธันวาคมเนาะพี่น้องซึ่งมื้อนั้นนี่ก็เป็นมื้อที่ ตรงกับวันพ่อแห่งชาติของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็มาถ่ายรูป เนาะ คือแบบว่าเพิ่นก็มาแบบ อ่า เที่ยวกันหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เป็นเวลาช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกา ยังคึกคืนอยู่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบอมจุนสิพาไปชมตรงโซน อ่าท่าเรือก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ขออนุญาตผ่านทางนี้ นี่เนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดของวันที่ห้าธันวาคมเนาะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ ตรงกับวันพ่อแห่งชาติเนาะอันนี้จะเป็นโซนที่ ชาวต่างชาติเข้าเนาะพี่น้องเนาะเนาะ เข้ามาเพิ่นก็จะแจกน้ำคนละขวดละขวดละขวดเนาะ ไปเดี๋ยวมาชมตรงท่าเรือก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้ออันนี้ก็สิเป็นท่าเรือเนาะ จุดนี้สามารถขึ้นเรือไปไอคอนสยามได้เลยเนาะพี่น้อง มีทั้งเรือสิบหกบาทสามสิบบาทยี่สิบบาทเนาะสามารถมาขึ้นตรงนี้ได้เลยนี่ จุดจำหน่ายบัตรก็จะอยู่ตรงซ้ายมือนะพี่น้อง เพิ่นอ่าภายในวัดอรุณเพิ่นก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งแบบนี้เนาะ นี่เนาะพี่น้อง จุดจำหน่ายตั๋ว อ่าเรือเนาะชมวิวสามสิบบาท อ่านั่งเรือชมวิวสามสิบบาท หลักล้านวิวหลักล้านเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็น อ่า ตรงนี้ก็สิเป็นแบบว่าร้านขาย อ่าเสื้อผ้าลายไทยเนาะพี่น้องเนาะ มีแบบชุดลายไทยเสื้อผ้า ส่วนหลายก็สิเป็นแบบว่าผ้าไทยเนาะพี่น้องกางเกงช้างหรือว่าเอ่อเครื่องแบบว่าอ่าของที่ระลึกเนาะนี่โซนนี้ ห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนี้เลยพี่น้องเดินไปสุดเลยเนาะห้องน้ำบางคือช่วงเย็นๆกับวัดอรุณกับเพิ่นก็สิมาเที่ยวกันหลายแบบนี้เนาะอีกอย่างมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันสำคัญของฝั่งไทยเลยเนาะก็สิเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวมาหลายกันพิเศษเป็นพิเศษนะพี่น้องไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมอ่าบรรยากาศข้างในเนาะคลิปนี้บ่าวคำจุ่นสิเอาบ่บ่ยาวนะพี่น้องเนาะเอาสั้นๆเนาะสักสิบนาทีพอเนาะพี่น้องถ้าว่าท่านผู้ชมอยากจะมาวัดอรุณก็นั่งเรือมาได้เลยเนาะพี่น้องเนาะคือแบบอ่าเรือข้ามฟากจากพระบรมมหาราชวังมากับห้าบาทเนาะนั่งข้ามฟากมาจากท่าเรือท่าเตียนมายังวัดอรุณค่าบริการค่ะห้าบาทเนาะเป็นบอกคนกสิมาถ่ายรูปสวยมากพี่น้องผู้ใดมาก็ถ่ายรูปตรงประตูตรงนี้เนาะมันแปะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสิบแปดนาฬิกาเนาะสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโอ้โหพี่น้องสวยมากนี่สี่โมงเย็นก็ยังแบบแน่นหนาเหมือนเดิมเนาะนี่แหละพี่น้องศิลปะวัฒนธรรมไทยคือชาวต่างชาติสนใจเนาะส่วนหลายเพิ่นมาเที่ยววัดอรุณนี่เฮาสังเกตก็คือเพิ่นสิมาแบบใส่ชุดไทยถ่ายรูปคู่กับวัดอรุณนี่เนาะพี่น้องไปเดี๋ยวเดินลมวอดอ่ารอบๆก่อนแล้วค่อยขึ้นไปข้างบนเนาะป๊าพี่น้องเอ้ยฝั่งนี้เต็มเลยนี่ชาวต่างชาติถ่ายรูปสวยมากพี่น้องข้างบนก็เต็มข้างล่างก็เต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะชุดไทยทางนั้นพี่น้องเอ้ยชุดละร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบชุดละร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยบาท แบบมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่นะพี่น้องนี่เนาะเห็นบ่ตรงนี้ก็สิเป็นด้านหลังของวัดอรุณเนาะจะมีจุดเก้าอี้ให้นั่งพักแบบนี้เนาะพี่น้องโอ้นี่ใส่ชุดไทยเห็นบ่พี่น้องสวยมากนี่มากันทัวร์เลยเนาะชาวต่างชาตินี่เนาะพี่น้องเต็มวัดอรุณเลยอันนี้คือเป็นวันพิเศษวันสำคัญเนาะพี่น้องวันที่ห้าธันวาคมก็ซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติของประเทศไทยเนาะนักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิมาเที่ยวเมืองไทยกันหลายพิเศษในวันนี้เนาะพี่น้องส่วนหลายเราก็จะเห็นเพิ่นก็สิไปกระจายตามวัดไทยเนาะตามวัดแต่ละวัดสิเป็นวัดโพหรือว่าวัดอรุณพระบรมมหาราชวังเนาะคือมีแต่ชาวต่างชาติเต็มหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยิ่งมืดยิ่งหลายเนาะพี่น้องยิ่งมืดยิ่งเยอะโอ้พุ่นนะน้องไอ้แหงลังเข้ามาโอ้ พี พี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวคำจุนกับบ่าวคำจุนกับฝากกดไลค์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนในการทำคลิปต่อไปเนาะท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้บ่าวคำจุนกับขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือกำลังใจที่ดีเลยเนาะพี่น้องเนาะรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เด้อพี่น้องเด้อพอได้มีแฮงสู้ต่อในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะกำลังใจที่ดีก็คือจากท่านผู้ชมทุกๆท่านนี่แหละพี่น้องโอ้สุดไทยเต็มวัดเลยเห็นบ่อือหือพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่บ่าวคำจุนก็บ่อยากถ่ายเพิ่นหลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเป็นการรบกวนเพิ่นเนาะถ่ายเป็นไกลๆเอานี่ผู้ชายชายก็หล่อได้พี่น้องหล่อครับไปพร้อมที่จะขึ้นข้างบนหรือยัง <laughs> นี่ไปนะพี่น้องขึ้นไปข้างบนขึ้นไปชมความข้างบนนี่คือขึ้นมาชั้นที่สองเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราขึ้นตรงโซนนี้ แล้วก็ไปเดินทะลุลงฝั่งโน้น ไปนี่เนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้ว บรรยากาศกำลังดี เนาะ โทษครับ เพิ่นมาถ่ายรูปกันเต็มเลย เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย โทษครับ นี่ เดี๋ยวเราสิลงตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ นี่เพิ่นถ่ายรูป แบบนอนถ่ายเลย <laughs> สูงพอสมควรนะนี่ ขึ้นนี่ต้องระวังนะ ถ้าจะมาวัดอรุณนี่ต้องเตรียมแบตโทรศัพท์มาให้หลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> มาแล้วต้องถ่ายรูปเนาะ ไปเดี๋ยวเราลงตรงนี้ กลางคืนเพิ่นก็สิเล่นไฟเห็นบ่พี่น้องเพิ่นจะมีไฟอยู่นี่เนาะ แสงสีสวย ไป เดี๋ยวออกไปตรง อ่าโซนด้านนอกอีกทีเนาะ เดี๋ยวออกฝั่งนี้ ออกฝั่งนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นสิมายืนฝั่งนี้กันหลายนะพี่น้องเห็นบ่ ใช่ อันนี้คือ แบบ โอ้ แบบว่ามาบ่จนก็มาหลายรอบแล้วเนาะวัดอรุณมารอบแบบก็แบบบ่เบื่อนะพี่น้องแบบว่า มาเทื่อใดก็แบบตะลึงกับความสวยงาม อีกอย่างเราก็เห็นนักท่องเที่ยวมากันตลอดเลยเนาะวัดอรุณแบบ มาบ่ขาดสายจริงๆนะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นวันสำคัญหรือว่าวัน หยังก็ตามวันธรรมดาแฮ่งหลายคักมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติถ้าเป็นวันธรรมดาเนาะ ถ้าวันหยุดนี่จะมีพี่น้องฝั่งไทยมาหลายพอสมควรนะ นี่เบิ่งแหน่พี่น้อง มืดๆแฮ่งมาหลายคัก นี่เนาะ นี่มาเป็นทัวร์ถ่ายรูป เห็นบ่พี่น้อง มันมีไกด์พามาเลยนะ ถ่ายรูปคู่กับวัดอรุณ โอ้ อันนี้เป็นเวลาเพิ่นจูดฟุเล่นไฟแสงสีสีแสงเนาะ นี่เด้อพี่น้องวัดอรุณเนาะ วัดอรุณรอบที่หนึ่งเป็น สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที รอบที่สอง สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนี่เด้อพี่น้อง เนาะ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตารางเพิ่นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเลยเนาะ นี่เอาเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวจุนก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจะได้บ่าวจุนก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของบ่าวจุนเนาะพี่น้องเนาะก็สุดท้ายก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อชมแล้วก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวจุนในการทำคลิปต่อไปเนาะก็สุดท้ายก็สบายดีสวัสดีครับพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อ